กระจกสามด้าน ฟังแล้วก็คงยังไม่เข้าใจพี่แคทก็จะยกตัวอย่างนะคะ ก็จะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในค่ำคืนนั้น มียายของเขาได้เดินมาหาเขาแล้วยื่นกระจก ให้เขา แล้วพูดว่านี่คือ กระจกสามด้าน อยากรู้ว่าชีวิตเราเป็นแบบไหนให้เรามองดูที่กระจก แล้ว หลานชายเขา ก็ถามว่าอีกสิบห้านาทีคุณแม่ก็จะเข้าบ้านแล้วคุณยายจะไม่รอคุณแม่ ก่อนเหรอ แล้วคุณยายก็บอกว่าไม่ละคุณยายมี ธุระว่าแล้วคุณยาย ก็ไป แล้ว เด็กหนุ่มคนนั้นก็ได้เปิดดูว่า กระจกสามด้านมันคืออะไร ด้านแรกเขาเห็นเขาอย่างชัดเจนว่าช่วงที่เขา เป็นเด็กเขาเป็นเด็กที่ดื้อรั้นเอาแต่ใจ ไม่พอใจ ก็โกรธเป็นอย่างมากเขาเห็นภาพเขาอยู่ในกระจกชัดเจน แล้วเขาก็เปิดไปอีกด้านหนึ่งเป็นด้าน ที่สองเขาเห็นเพื่อนของเขาเขาเห็นว่าเขาเป็นคนยังไงอุปนิสัยยังไงใจคอยังไง เขาเห็นทุกอย่างอย่างชัดเจนว่าเขาเป็นคนไม่เอาไหน กระจกด้านที่สอง แล้วกระจก ด้านที่สามเขาเห็น ศักยภาพของเขาชัดเจนว่าเขาสามารถทำอะไร ได้มากมาย เขาเป็นคนที่ไขว่คว้าเป็นคนหาความรู้อยู่ตลอด เวลา แล้วอยากเป็นอะไรอยากได้ อะไรก็คือการตัดสินใจของตัวเขาเองนะคะเพราะว่าคนเรานั้น มีกระจกด้านที่สามที่ซ่อนอยู่ในตัวเราที่เพื่อนของเราไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเราต้องการอะไรแต่ตัวเราเท่านั้นเป็นคนตัดสินใจนะคะเพราะเพราะว่าอยากเป็นอะไรอยากได้อะไรอยากมีอะไรก็ต้องลงมือทำทั้งสิ้น และหลักสำคัญต้องกล้าตัดสินใจนะคะวันนี้แนวคิดข้อคิด ดีๆจากพี่แคทจากประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะจากพี่แคทค่ะสวัสดีค่ะดุยดุยค่ะดุยสวัสดีค่ะดุย